สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับ JinAomsin ครับวันนี้ผมมาเจอสมุนไพรตัวหนึ่งหลายๆคนน่าจะเคยเห็นนะครับทางภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานตอนบนจะเยอะมากๆเลยสมุนไพรตัวนี้ปัจจุบันมีการนำไปเป็นไม้ประดับด้วยนะครับและสรรพคุณทางยาของเขาดีมากๆและอีกอย่างหนึ่งคือสวยมากๆครับต้องรีบมาถ่ายเพราะว่ากลัวเขาจะร่วงไปก่อนนะครับสมุนไพรตัวนี้มันมีดีอะไรทำไมถึงต้องนำเสนอให้ดูครับ สมุนไพรของเราวันนี้ก็คือเครือออนครับหรือว่าเถาประดิษฐ์ แต่ทางนครพนมจะเป็นตัวพันดอกขาวครับถ้าทางภาคเหนือจะเป็นพันดอกแดงหรือว่าชมพูครับเขาจะเป็นเถาเลื้อยไปอย่างนี้ ตัวนี้คือดอกของเขานะครับผมว่าถ้าใครขับรถไปเที่ยวช่วงนี้นะครับต้องเคยเห็นแน่ๆแต่ทางแถบนครพนมแถบอีสานเหนือครับจะเป็นดอกสีแบบนี้ครับดอกสีขาวๆขาวนวลสวยมากเลยแล้วก็จะมีหนวดตรงนี้นะครับเห็นไหมเป็นหนวดหนวดตรงนี้นี่นะครับเขาเรียกว่าเครือออนลักษณะเครือของเขาครับคุณผู้ชมเป็นเครือเถาเลื้อยไปแบบนี้ครับ นี่ครับ อยากได้ไปปลูกอยู่นะครับ แต่ถ้าใครที่มีพื้นที่บ้านเยอะๆนะครับผมแนะนำไปปลูกนะไม่รกด้วย สรรพคุณทางสมุนไพรเขาก็มีนะครับลักษณะของใบของเขาจะนุ่มๆนิดนึงครับตัวเถาก็จะเป็นกำมะหยี่ลักษณะเถาเป็นกำมะหยี่นี่แต่ไม่นุ่มนะครับแต่ใบจะนุ่มมากๆเลยลักษณะของดอกก็จะเป็นแบบนี้ครับตัวนี้คือเครือออนหรือว่าเถาประดิษฐ์ดอกสีขาวครับเถาประดิษฐ์หรือว่าเครือออนแถวไหนเรียกว่าอะไรอย่าลืมนะครับมาคอมเมนต์ใต้คลิปให้หน่อยเขาเรียกว่าอะไรกันบ้างแต่ที่นครพนมจะเรียกว่าต้นค้างเบี้ยหรือต้นเบี้ยครับแต่แถวเชียงใหม่เรียกว่าต้นออนอ่อนแดงแถวโคราชก็จะเรียกว่าพลูหีบล่วงสุ่มขาวล่วงสุ่มตัวผู้ครับอุดรก็จะเรียกว่าสะแกบส่วนใหญ่ก็จะทางภาคอีสานเมืองเลยจะเรียกว่างวงชุมแต่ชื่อกลางๆของเขาภาษากลางนะครับก็จะเรียกว่าเถาประดิษฐ์ครับสรรพคุณทางสมุนไพรของเครือออนหรือว่าเถาประดิษฐ์ชาวเขาเผ่าอีก้อหรือเผ่าแม้วจะใช้ใบและทั้งต้นของเครือออนนำมาต้มน้ำดื่มเป็นยาแก้ไอนะครับคนที่มีอาการไอตัวนี้จะแก้ไอได้ดีมากๆเลยใช้ทั้งใบทั้งต้นทั้งเถาของเขาเลยครับเอามาต้มน้ำดื่มวิธีต้มประมาณสองร้อยกรัมครับหรือถ้าคนโบราณเขาจะประมาณเอาหนึ่งกำมือต่อน้ำหนึ่งลิตรครับต้มสักประมาณยี่สิบนาทีไฟอ่อนๆค่อยๆเคี่ยวไปตัวนี้จะช่วยอาการไอได้ครับใบและทั้งต้นของเขายังใช้ต้มน้ำดื่มเป็นยาขับปัสสาวะรักษาโรคทางเดินปัสสาวะนิ่วในไต และทั้งต้นของเขาใช้ตำคั้นเอาแต่น้ำทาบรรเทาอาการอักเสบจากตะขาบแมงป่องและแมลงมีพิษกัดต่อยครับใบและทั้งต้นของเขายังใช้ต้มน้ำดื่มเป็นยาแก้อาการปวดเมื่อยตามร่างกายได้ด้วยสวยจริงๆสวยมากๆอยากได้ไปปลูกปัจจุบันนะครับตามร้านกาแฟหรูๆตามทางภาคเหนือนะครับเขานิยมปลูกเป็นดอกสีชมพูครับหรือว่าดอกแดง และบางพื้นที่ในทางภาคอีสานก็นิยมปลูกเป็นพันธุ์ดอกขาวด้วยเป็นไม้พันธุ์เลื้อยที่ปลูกไว้ประดับสวยงามจริงๆครับเหมือนดอกไม้ปลอมเลย เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมเครือออนหรือว่าเถาประดิษฐ์ของเราเป็นพันไม้ที่นิยมปลูกตามร้านกาแฟแล้วก็แถวรีสอร์ทแถวโรงแรมเยอะมากเลยนะครับขนาดผมยังอยากได้เลยช่วงหน้าหนาวนี้เขาจะออกดอกสวยมากๆครับวันนี้ก็ฝากไปด้วยนะครับสมุนไพรเครือออนหรือว่าเถาประดิษฐ์ใครอยากเสริมสรรพคุณหรือว่าอยากแนะนำวิธีการปลูกนะครับหรือว่าขายต้นพันธุ์อยู่สามารถแนะนำใต้คลิปได้เลยครับก่อนจากกันวันนี้เหมือนเดิมครับสมุนไพรทุกตัวถ้าจะกินจะใช้ให้ศึกษาข้อมูลดีๆหรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้JinAomsinขอลาไปก่อนนะครับกับเครือออนหรือว่าเถาประดิษฐ์ของเราครับสวัสดีครับ